สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ Toyota Vios ปี05 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นเป็นรถบ้านแท้นะคะ ราคาถูกๆค่ะ คันนี้ 69,900 บาท ภาษีพรบเดือน 7 นะคะ ปี 66 ค่ะ เล่มชุดโอนมีให้ครบนะคะ บอดี้สวยค่ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยงาม พร้อมซิ่ง วิ่งทางไกลได้สบายค่ะ เครื่องเกียร์ปกติ ช่วงล่างดีค่ะ สีสันรอบคันก็ 60% นะคะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตัว S นะคะ ไมล์ดิจิตอล ภายในค่ะทุกท่าน สวยหรูหราดูดีนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ วิ่งดีประหยัดน้ำมันดูแลง่ายเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถขายอยู่ที่ 69,900 บาท อยู่รังสิตนะคะ เข้าไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้ค่ะ หรือท่านต้องการคุยรายละเอียดเพื่อประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ jk ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ